ค่ะ เราจะมาพูดถึงจุดคุ้มทุนนะคะ break even point นะคะ คือจุดที่แสดงถึงรายได้รวมเท่ากับต้นทุนนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ไม่มีกำไรหรือขาดทุน เป็นจุดที่ใช้พิจารณาโอกาสความสำเร็จของธุรกิจ จุดคุ้มทุนต่ำนะคะ มีโอกาสที่จะคุ้มทุนได้เร็ว จุดคุ้มทุนสูงนะคะ มีโอกาสที่จะคุ้มทุนได้ช้า จุดคุ้มทุนหรือจุดเสมอตัวนะคะ เป็นการวางแผนและควบคุมการดำเนินของธุรกิจ โดยอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุน ปริมาณ กำไร เพื่อคำนวณหายอดขายหรือรายได้เท่ากับต้นทุน ส่วนประกอบของการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ หนึ่ง ต้นทุนคงที่ ต้นทุนที่ยังคงอยู่แม้ไม่มีการผลิต ไม่ว่าจะผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ต้นทุนก็ยังคงที่ ต้นทุนผันแปรเป็นต้นทุนที่เปลี่ยนไปตามปริมาณ ต้นทุนเพิ่มขึ้นตามวัตถุดิบที่เราหามานะคะ สาม ก็คือ ต้นทุนรวม สรุปสมการนะคะ จะได้รายได้ลบต้นทุนผันแปร ลบต้นทุนคงที่เท่ากับศูนย์
จุดเสมอตัวหรือจุดคุ้มทุน รายได้เท่ากับราคาขายต่อหน่วย คูณจำนวนที่ขาย ต้นทุนผันแปร คือต้นทุนที่เกิดขึ้นแล้วจะผันแปรโดยตรงไปตามกิจกรรม ต้นทุนคงที่ คือต้นทุนที่เกิดขึ้นแล้วไม่ผันแปรโดยตรงไปตามกิจกรรม จุดคุ้มทุนในธุรกิจรวบรวมผลผลิตข้าว ของสหกรณ์ในจังหวัดนครพนม สิ่งที่ต้องการ ขายข้าวราคาเท่าไหร่ถึงจะคุ้มทุน สิ่งที่ต้องทำ หนึ่ง แยกต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ รวบรวมข้าวออกมาให้ชัดเจน ว่าเป็นต้นทุนคงที่หรือต้นทุนผันแปร สอง จัดทำระบบสินค้าอย่างชัดเจน ระบุราคาซื้อขาย ปริมาณที่ซื้อขายอย่างถูกต้องเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ สหกรณ์การเกษตร เอ จำกัด ข้อมูลจากงบการเงิน รวบรวมข้าว สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามจุดศูนย์สาม กิโลกรัม ต้นทุนผันแปร สามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบหกจุดห้าหก บาท ต้นทุนคงที่ หกหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งหก บาท การคำนวณราคาขายณจุดคุ้มทุน เท่ากับต้นทุนคงที่ บวกต้นทุนผันแปร ปริมาณหน่วยที่รวบรวม เท่ากับ เก้าจุดหกหก บาทต่อกิโลกรัม ถ้าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาสหกรณ์จำหน่ายในราคา แปด บาท ถือว่าขายขาดทุน ถามว่าขาดทุนไปเท่าไหร่ นำ เก้าจุดหกหก ลบ แปด คูณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม จะได้เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง บาท สหกรณ์การเกษตร บี จำกัด ข้อมูลจากงบการเงิน รวบรวมข้าว หนึ่งล้านหนึ่งแส ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ต้นทุนผันแปร สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าสอง บาท ต้นทุนคงที่ สองแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบหกจุดห้าหก บาท ผลการคำนวณสหกรณ์ต้องจำหน่ายข้าวในราคากิโลกรัมละ สองจุดสองหก บาท จึงจะคุ้มทุน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำจนไม่น่าเชื่อถือได้
เออจะมาพูดต่อจากสไลด์ที่แล้วนะคะ จะมาอธิบายเกี่ยวกับต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรค่ะ แยกออกมาว่าเออมีอะไรบ้างนะคะ ต้นทุนคงที่นะคะจะมีเป็นพวกเออค่าเช่าเป็นต้นนะคะ แล้วก็ต้นทุนผันแปรจะมีเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าวัตถุดิบต่างๆ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเอ่อการคำนวณค่ะ การคำนวณนะคะจะมีเอ่อสูตรนะคะเป็นราคาขายนะคะ เท่ากับต้นทุนคงที่บวกต้นทุนผันแปร แล้วก็หารด้วยปริมาณหน่วยที่รวบรวมได้ทั้งหมดค่ะ สไลด์ต่อมานะคะจะเป็นการแยกออกมาอีกทีนึงนะคะ อย่าง เอฟ ซี นะคะเป็นต้นทุนคงที่ วี ซี ต้นทุนผันแปรค่ะ สไลด์ถัดมาจะเป็นรูปแบบกราฟค่ะ เป็นรายรับรวมนะคะ เพิ่มขึ้นเชิงเส้นค่ะ เป็นปริมาณที่ขายได้ทั้งหมดนะคะ ยิ่งขายได้ราคาสูงเท่าไหร่ กราฟก็จะยิ่งสูงขึ้นค่ะ สไลด์ถัดมานะคะเป็น Fixed Cost ค่ะ ค่าใช้จ่ายคงที่ไม่ว่าจะขายได้เท่าไหร่นะคะ ต้นทุนก็จะเท่าเดิมเสมอนะคะ ต่อมานะคะเป็นกราฟของค่าใช้จ่ายเงินผันแปรค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะเป็น total cost ค่ะ ต้นทุนรวม Fixed cost นะคะ เท่าเดิมไม่ว่าจะขายได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ ตัว variable cost นะคะ จะทำให้ fixed cost นะคะ เพิ่มขึ้น ยิ่งปริมาณเยอะนะคะ ตัว variable cost ก็จะเพิ่มขึ้นตามกราฟค่ะ สไลด์ถัดมาเป็นกำไรและจุดคุ้มทุนค่ะ พื้นที่ใต้กราฟสีเทานะคะ ก็จะเป็นตัวกำไรค่ะ ถ้ารายได้ต่ำกว่าต้นทุนนะคะ เราก็จะขาดทุน สไลด์ถัดมานะคะ เป็นตัว break even point ค่ะ เป็นสูตรคำนวณนะคะ จะมีสูตรคำนวณ เป็นการสลับที่กันไปมาค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ เป็นตัวอย่างค่ะ เขาให้เราหาจุดคุ้มทุนนะคะ ว่าจะต้องขายรองเท้าได้กี่คู่ ขายได้เงินเท่าไหร่ ถ้าขายได้ แปดพัน คู่ก็จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะคะ และตัวนั้นเราก็จะไปหากันนะคะ สไลด์ต่อมานะคะ ตามสูตรเลยค่ะเอ่อ fixed cost นะคะ คือเป็นต้นทุนคงที่ตามสูตรก็คือ สอง ล้านค่ะ variable cost นะคะ หนึ่งร้อย price ราคา สามร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็เออนำไปเข้าสูตรได้เลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นสูตรการคำนวณจุดคุ้มทุนนะครับ ก็คือ บี อี เท่ากับ เอฟ ซี หาร P ลบ วี ซี นะครับ บี อี เท่ากับจุดคุ้มทุนนะครับ เอฟ ซี เท่ากับต้นทุนคงที่ P เท่ากับราคาขายต่อหน่วยนะครับ วี ซี เท่ากับต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะครับ ต่อไปผมจะยกตัวอย่างการหา บี อี พี และกำไรนะครับ ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ถ้าเราลงทุนผลิตเสื้อขายในราคาตัวละ ห้าสิบ บาท โดยมีต้นทุนวัตถุดิบและต้นทุนผันแปรอื่นๆนะครับ ตัวละ สามสิบ บาทนะครับ การลงทุนครั้งนี้ใช้เงินลงทุน ห้าแสน บาท และคาดว่าจะมีกำลังการผลิตได้ปีละ สามหมื่น ตัวนะครับ จงหา บี อี พี และกำไรในปีแรกนะครับ ก็คือ บี อี พี เท่ากับ ห้าแสน หารด้วย ห้าสิบ ลบ สามสิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน ตัวนะครับ เสื้อตัวที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่ง ไปจนถึง สามหมื่น นะครับ จะให้กำไรตัวละ ยี่สิบ บาทนะครับ ดังนั้นในปีแรกจะมีกำไรเท่ากับ ห้าพัน คูณ ยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสน บาทนะครับ
จะมาพูดสไลด์ต่อจากเพื่อนนะคะ จุดเสมอตัวหรือจุดคุ้มทุนนะคะ การวิเคราะห์คือการตั้งราคาขายต่ำกำไรต่อหน่วยก็ต่ำอาจคืนทุนช้าแต่หากราคา ต่ำเมื่อเทียบกับสินค้าคู่แข่งอาจทำให้ยอดขายสูงขึ้นกำไรโดยรวมสูงขึ้นนะคะ การตั้งราคาขายสูงกำไรต่อหน่วยมากคืนทุนเร็วแต่เนื่องจากราคาสูงลูกค้าอาจซื้อน้อยมากกว่าจุดคุ้มทุนที่คำนวณไว้ ส่งผล ให้ขาดทุนและสินค้าก็อาจจะเหลือได้นะคะ ความยืดหยุ่นของอุปสรรคที่มีต่อราคานะคะ ยกตัวอย่างราคา ราคาสูงหรือต่ำก็ได้แต่ต้องคุ้มทุนลดราคาและเพิ่มแนวระดับราคา รักษาระดับราคาให้คงที่หลีกเลี่ยงสงครามราคาลดราคาเลิกผลิตราคาคงที่ผลิตต่อ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ที่มีต่อราคานะคะ กรณีอุปสงค์ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะคะคือความค่าความยืดหยุ่นมากกว่าหนึ่งการเปลี่ยนแปลงราคามีผลต่อปริมาณการซื้อเป็นอย่างมากนะคะ กรณีอุปสงค์มีความยืดหยุ่นต่ำค่าความยืดหยุ่นน้อยกว่าหนึ่งการเปลี่ยนแปลงราคามีผลต่อปริมาณการซื้อน้อยหรือไม่มีเลยนะคะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ที่มีต่อราคานะคะ พูดถึงเรื่อง ค่ามันนะคะคือ คิว หนึ่ง คิว สอง พี หนึ่ง พี สอง นะคะว่ามันคืออะไรความหมายมันคืออะไรนะคะ คิว หนึ่ง คือปริมาณความต้องการการซื้อก่อนเปลี่ยนแปลงราคา คิว สอง คือปริมาณความต้องการซื้อหลังเปลี่ยนแปลงราคา พี หนึ่ง คือราคาเดิมก่อนการเปลี่ยนแปลงราคานะคะ พี สอง คือราคาใหม่หลังการเปลี่ยนแปลงราคาค่ะ